เย้ สวนทางกันพี่น้องสวนทางกัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพี่ดานะคะ วันนี้พี่ดามาอยู่ที่แมนเชสเตอร์นะคะ ได้มีโอกาสมาเที่ยวแมนเชสเตอร์มา วันเกิดเพื่อนนะคะ birthday party นะคะ แต่ว่าพี่ดาไม่ได้ถ่ายใน birthday party นะคะ คนเยอะมาก เดี๋ยววันนี้จะพาตะลุยพาชมแมนเชสเตอร์ little bit นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะจะได้ชมได้อะไรมากหรือเปล่า เพราะข้างนอกดีนะคะฝนตกหนักเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะชมอะไรบ้าง ไม่รู้จะพาไปทัวร์บ้างแบบไหนตรงไหนนะคะ เพราะว่าโอ้โห ฝนตกหนักเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงแรมนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก็หรูหราหมาเห่ามากเลยนะคะ ก็น่ามาน่ามาพักนะคะเพื่อนอยู่ที่ใจกลาง แมนเชสเตอร์เลยนะคะ ตอนนี้ก็ ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ ไม่แพงเท่าไหร่ก็ราคา ราคาเอ่อ แปดสิบปอนด์นะคะ คืนหนึ่งแปดสิบปอนด์นะคะแปดสิบปอนด์ก็บวกลบคูณหารสี่นะคะ ก็โอเคนะคะ ดูสิ ข้างล่างนะคะ ตรงร้านอาหารตรงนู้น breakfast นะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอเพื่อนๆกันนะคะ เดี๋ยวว่าเราจะออกไปเอ่อไปเดินไปชิลไปแบบไหนไปไชน่าทาวน์หรือว่าเขาจะพาไปไหนนั่นเองนะคะ เพราะว่า เอ่อฝนตกข้างนอกอะพี่น้องดูสิโอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ดาจะเก็บบรรยากาศนะคะ ที่แมนเชสเตอร์มาให้ดูนะคะ ว่าวันนี้เป็นไงบ้างนะคะ ดูสิ มองรอบๆนะคะ ฝนตกนะคะ แล้วก็มีผู้คนเดินเอ่อ ชิลๆแถวนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศแมนเชสเตอร์กับพี่ดาค่ะ อันนี้คือใจกลาง แมนเชสเตอร์นะคะเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีรถรางรถไฟนะคะ ตรงข้ามนั้นก็จะเป็น hall เป็นสถานีรถไฟนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตึกเก่าที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เดินออกไปทางนู้นก็จะเป็น สนามฟุตบอลนะคะ สนามฟุตบอลของแมนเชสเตอร์นะคะ ก็สวยมากๆเลยค่ะ อลังการงานสร้างนะคะ ตรงนู้นนะคะนะคะ เดี๋ยวยังไงพี่ดาจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมเยอะๆเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่ทุกคนรู้จักเนาะแมนเชสเตอร์ซิตี้มีฟุตบอลสองทีมที่ใหญ่อลังการงานสร้างคือเอ่อแมนซิตี้แล้วก็แมนยูเนาะนะคะ โอเค ตอนนี้ก็เป็นลมแรงนิดนึงนะคะ ลมแรงนิดนึงนะคะ ลมจะแรงนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกไปนั่นเองนะคะเพื่อน พี่ดาก็ อันนี้เอาบรรยากาศรถเขาเรียกรถ train นะคะ รถ train นะคะ ออกรถ train นี้ก็จะหมุนรอบๆไปรอบๆของแมนเชสเตอร์นะคะ ไปมุมเมืองใน อ่าในเมืองเรานี่แหละค่ะ นะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะได้ขึ้นนะคะเพื่อนๆเราก็จะได้ขึ้นนะคะ เย้ สวนทางกันพี่น้องสวนทางกันพี่ดาก็ไม่ค่อยมาแมนเชสเตอร์นะคะนานๆทีถึงจะมานะคะ ก็จะได้ชมบรรยากาศแบบนี้เพื่อนเห็นไหมแบบนี้เลยนะคะแบบนี้เลยค่ะ นะคะแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองฟุตบอลคันใหญ่ของเรานะคะ เห็นไหมมาแล้วค่ะ สีเหลืองสวยกันนะคะสวนกันแบบนี้เลยนะคะสวยมากๆสิเย้ คันนี้ยาวมากนะคะเพื่อนยาวมากๆเลยนะคะยาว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  เดินไปเดินมาก็หนาวแล้วพี่น้องเอ้ยนะคะ หลงกันสองคนกับน้องเปิ้ลนะคะ หลงกันหลงกันเฮ้ยเฮ้ยทางนี้สวยว่ะดูซิทางนี้มามาทางนี้ <laughs> มือขวา
เที่ยวแมนเชสเตอร์พี่น้อง
นะอ่าน้องเปิ้ลชวนเชิญชวนเพื่อนๆสิ ว่าเราจะไปไหนกันดีวันนี้
วันนี้เราจะเดินชมเมืองแมนเชสเตอร์นะคะ
ใช่นะคะฝนเพิ่งหยุดด้วยนะคะฝนเพิ่งหยุดด้วยเนาะ เมื่อเช้าฝนตกค่ำๆพี่น้องเอ้ยมืดครึมอยู่ตอนนี้เราก็เดินหามุมเดี๋ยวไปนั่งกินข้าวหรือไปดูบรรยากาศเอ่อที่แมนเชสเตอร์นะคะ มาเลยมาเลยมาด้วยกันตามไปตามไปเที่ยวตามไปดูกับพวกเราเลยค่ะเพื่อนๆ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ตะลุยเมืองกรุงแมนเชสเตอร์วู้ <laughs> เพื่อนๆคะพี่ดาได้มาเดินแมนเชสเตอร์นะคะบังเอิญได้เจอพี่ลิลลี่นะคะเจ้าของถิ่นนะคะเขาก็เลยจะพาชมนะคะคือเหมือนกับว่าได้ยินว่าเราพูดภาษาไทยนะคะแบบไม่รู้จักกันนะคะแต่พี่เขาน่ารักมากๆเลยเนี่ยนะคะคนไทยเราอยู่ที่ไหนได้ยินเสียงแวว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 ก็ออกมาเลยนะคะแล้วก็พี่เขาจะโชว์นิดๆหน่อยๆนะคะว่าไปดูตรงนู้นตรงนี้นะคะขอบคุณพี่ลิลลี่มากนะคะขอบคุณอู้สวยจริงๆเหรอพี่น้อง เดี๋ยวนะคะ
ตรงนี้มันกับว่า พวกเรา
ฮะ สวยสวยตรงนี้นะคะเดี๋ยวพี่ดาจะถ่าย turn กล้องให้ดูนะคะ ดูดูเลยนะคะเพื่อนโอ้โหหรูหรามาเห่ามากนะคะเพื่อนๆคะตอนนี้นะคะตรงนี้ที่เราอยู่ใจกลาง เมืองแมนเชสเตอร์เลยนะคะตรงนี้แถวนี้ก็จะเป็นขึ้นชื่อนะคะถ้าใครมาแมนเชสเตอร์หรือมาที่นี่นะคะก็จะต้องมาถ่ายรูป มาอ่าเช็คอินนะคะตรงนี้เป็นผับที่เก่าแก่ที่สวยที่สุดเลยนะคะที่ทุกคนจะต้องมาเช็คอินจะต้องมานั่งนะคะเป็นผับที่เก่าแก่นะคะแล้วเวลาเขามีฟุตบอลนะคะแมนยูหรือมีอะไรก็นักฟุตบอลก็จะมานั่งที่นี่นะคะแล้วคนก็จะมาขอลายเซ็นมาขอถ่ายรูปตรงนี้นะคะเพื่อนๆเป็นไฮไลท์ของแมนยูเลยนะคะเพื่อนแล้วตรงนู้นนะคะตรงนู้นก็จะเป็นห้าง shopping mall เป็นที่ห้างที่ใหญ่มากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะสุดยอดมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะคะ เป็นไฮไลท์เลยนะคะ ที่ใครจะมาแมนเชสเตอร์ก็จะต้องมาถ่ายรูปมาดมตรงนี้นะคะเพื่อนแล้วก็ตรงนี้ก็อย่างที่พี่ดาบอกนะ เป็นผับเก่าแก่นะคะ ถ้าไม่มีเตะฟุตบอลนะคะ ก็จะมาที่นี่กัน อันนี้คือนางแบบของพี่ดานะคะ <laughs> น้องเปิ้ลอ่ะน้องเปิ้ลลองบอกที่เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่แมนเชสเตอร์นะคะ
นะคะ วันนี้วันนี้เรามาเที่ยวแมนเชสเตอร์เรามาตะลุยแมนเชสเตอร์กันนะ
เรามาเที่ยวแมนเชสเตอร์วันนี้
เป็นไงสนุกไหม
สนุกค่ะ
เต็มที่เต็มที่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยค่ะน้องเปิ้ล
โอเค
ค่ะค่ะอ่านี่ก็คือเป็นตู้ไปรษณีย์นะคะ ก็เหมือนทั่วไปของที่อังกฤษนั่นเองนะคะ สีแดงนะคะ สีแดงเป็นสัญลักษณ์ของ Family Queen หรือว่าสัญลักษณ์ของอังกฤษนั่นเองนะคะเพื่อนๆนะคะ พี่ดาก็จะเดินไปเรื่อยๆ ดูผู้คนดูวิวนะคะ เห็นอะไร เห็นอะไรสวยๆ เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆ ก็จะถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เออ สังเกตดูว่าที่แมนเชสเตอร์จะมีตำรวจนะคะ ตำรวจตลอดเลยนะคะ ไปซอกไหนมุมไหนก็มีตำรวจดูลักษณะข้างหน้าเนี่ย ตำรวจก็จะมานะคะ เห็นไหมเนี่ยพูดพูดยังไม่ขาดคำเลยตำรวจมาแล้วค่ะเพื่อนๆนี่คือรถตำรวจนะคะ คือเขาจะมีทุกซอกทุกมุมให้ดูเลยนะคะ
มามาไหม
นะคะ เราไปทางนี้
โอเคไม่ใช่หรอ
ทางนี้ทางนี้ไม่ได้ ทางนี้ไม่ไปไม่ถูก นี่เห็นไหมตรงนู้นมาที่จำได้ไหมที่เราเจอพี่คนนั้นเขา
โอเค
จำได้ไหมที่เขาพามาเดินตรงนี้ เฮ้ยนู่นนู่นฟาร์มาซินนี่หว่า
ไม่ใช่ เราก็บอกแล้วว่า เราเราอ้อมไปตรงนู้นแล้วเราก็ไป
นั่นน่ะนั่นน่ะฟาร์มาซินน่ะ
ก็ใช่เลยสิ
เออไปเห็นไหมลงเหรอพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> ลงแล้วลงแล้ว
อู้
Thank you เขาก็เห็นนะคะ เขาก็เห็นว่าพี่ดาถ่ายวิดีโอเขาก็เข้ามา say hello นะคะ เฮ้ย นะคะ yeah yes YouTube yeah
Which one? What's it called? What's it called?
It's okay it's okay.
No? Come on. Don't be shy.